ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคาหนังคาเขานี่เป็นช่วงที่สามแล้วนะคะ แล้วก็ช่วงเวลานี้ล่ะค่ะ เป็นเวลาของแชร์แอนแชร์วันนี้เรามีสองภาพที่คุณผู้ชมส่งมานะคะ ภาพหนึ่งมาจากจังหวัดยะลาอีกภาพหนึ่งคือกรุงเทพมหานครซึ่งถ่ายที่บางบอนค่ะอ่ะ
ครับ อืม
มาถึงภาพที่บางบอนก่อนดีกว่า เขาบอกว่าเส้นทางถนนตรงบางขุนเทียนเนี่ยนะคะ จะมีรถบรรทุกจอดอยู่เต็มเลย เพื่อที่จะเข้าไปที่โรงงาน
อ๋อ อืม
แต่ว่าเขาเนี่ยไม่ได้จอดกันแบบปกตินะฮะ
ครับ
เล่นจอดกันแบบเกาะกลางถนนแบบนี้
เหมือนกับรอยูเทิร์นเนี่ยเหรอพี่
แล้ว ขอโทษนะ เรียงเป็นตับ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 
โอ้
เรียงไปจนถึงจุดยูเทิร์นยาวปะเหลนเลยอย่างเงี้ยค่ะคุณ
ทางรายการก็เลยส่งทีมงานลงไปตรวจสอบจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันครับ
คลิปจากทางบ้านส่งมายังรายการ พบรถบรรทุกจอดเรียงกันข้างเกาะกลางถนน กีดขวางการจราจรบริเวณถนนเส้นบางขุนเทียนชายทะเล ลักษณะการจอดรถของรถบรรทุกที่ว่านี้จะจอดริมเกาะกลางถนนสาธารณะ ต่อแถวรอคิว เพื่อเข้าโรงงานอุตสาหกรรมที่อยู่ฝั่งตรงข้าม ทีมงานได้ลงพื้นที่สำรวจถนนเส้นดังกล่าวตรงกับบริเวณหน้าเคหะชุมชนบางบอนบริเวณโดยรอบเป็นที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมหลายแห่งพบมีรถบรรทุกขนาดใหญ่จอดริมถนนเกือบตลอดทั้งสายแต่กลับไม่พบรถบรรทุกที่มีพฤติกรรมดังกล่าว เมื่อเข้าไปสอบถามคนในพื้นที่ได้คำตอบว่าปกติก็เห็นรถบรรทุกยึดพื้นที่จอดข้างเกาะกลางอยู่บ่อยๆคาดว่าเป็นช่วงที่เขามารับของจากโรงงาน
มันก็อันตรายนะ เพราะว่าเราออกไปเนี่ยเรามองไม่เห็นรถรถสิบล้อมันฟ้างไงไหมล่ะฟ้างว่าเราออกไปเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึง ถ้าเกิดถ้าพลาดก็ <laughs> ก็รู้ๆอยู่รถบางทีมันเนี่ยมันจะยาวแต่คอสะพานเนี่ยไปถึงหน้าโรงงานใช่ไหมล่ะ หน้าปุ๊บพอเราออกไปปุ๊บ ทางซ้ายเราก็ต้องระวังแล้ว แล้วตรงนี้มันหน้าชุมชนใช่ไหมล่ะเด็กๆเด็กๆเยอะที่เราพ่วงผู้โดยสารไปนั่นก็มีเด็กมั่งอะไรมั่งวะเราก็ต้องระวังใช่ไหมล่ะ มันใกล้อยู่เทิร์นด้วยนะแต่ว่าความจริงตรงเนี้ยมันน่าจะมี ไฟเหลืองแบบว่าเหลืองไฟเหลืองกระพริบกระพริบใช่ไหมล่ะ มันคือว่ารถมาได้เร็วแต่ว่าเขตก็มาสำรวจแต่ยังไม่มาติดสักทีนานแล้วนะความจริงตรงเนี้ยมันต้องมีเพราะมันเขตชุมชนมารถเข้ารถออกเปิดเทอมมันยุ่งมากเลย
จากการสำรวจพบพื้นที่บริเวณหน้าโรงงานอุตสาหกรรมดังกล่าวมีพื้นที่ว่างสำหรับจอดรถบรรทุกแต่รถบรรทุกส่วนใหญ่กลับมายึดพื้นที่ริมถนนเป็นที่จอดเสียเองหวังว่าทางเจ้าหน้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหานี้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะ รถบรรทุกนี่ไม่ใช่คันเล็กๆนะคะ แล้วก็ไม่ได้จอดคันเดียวนะคะ จอดเรียงกันขนาดนี้นี่คนขับเขาคงสะดวกสบายนะ แต่เขาคงลืมไปว่ามันลำบากชาวบ้านมากค่ะ
อีกหนึ่งภาพนะครับจากแชะแอนแชร์ของเราคือจะบอกว่าภาพเนี้ยผมกับพี่อุต้องบอกขอบคุณมากเลยที่คุณส่งเข้ามา เพราะว่ามันเป็นความรู้ใหม่สำหรับเราสองคนด้วย
ถูกค่ะ
ภาพนี้ส่งมาจากจังหวัดยะลานั่นเองนะครับคือภาพที่คุณเห็นเนี่ยจะมีคนเอารถไปจอดขายกันจอดขายนะครับ
ค่ะ
กันตรงเกาะกลางถนนกันเลยทีเดียว
ฮะ
แต่มันต่างที่ว่าที่นี่คือจังหวัดยะลาครับและนี่คือกฎจราจรของเขาใครไม่ทำตามกฎเนี่ยไปตามรถคุณคืนที่สถานีตำรวจอย่างแน่นอนพี่
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าปกติแล้วคุณจะต้องจอดรถที่ริมฟุตบาททั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายหันรถคนละทางแต่ที่ยะลากติกาที่เป็นกฎจราจรคือต้องจอดตรงกลางเท่านั้น
จริง ครับ
เพราะอะไรไปติดตามชมค่ะ
สำหรับจังหวัดยะลาการจอดรถบริเวณเกาะกลางถนนนั้นถือเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าหากมีการจอดริมฟุตบาททิ้งไว้นานๆนั่นแหละค่ะ ถือเป็นรถที่ต้องสงสัยและอาจโดนยกไปก็เป็นได้ คนนอกพื้นที่ที่เข้าไปเมืองยะลาอาจสงสัยว่าเมืองนี้ทำไมถึงมีการจอดรถกันกลางถนน เรามีคำตอบค่ะ
ก็มาตรการในการจอดรถชิดเกาะกลางถนนนะครับในเขตเทศบาลนครยะลานะครับก็เกิดจากสาเหตุที่ว่าก่อนหน้านี้มันมีการก่อเหตุนะครับของกลุ่มผู้ก่อการร้ายนะครับเพื่อสร้างความเสียหายให้กับชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในย่านริมถนนกิโลรถนะครับซึ่งเรา การประกอบระเบิดของคนร้ายเนี่ยมุ่งที่จะ ก่อให้เกิดความเสียหายนะครับแก่ทรัพย์สินกองอำนวยการร่วมนะครับคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในนะครับ โดยร่วมกันทั้งสามฝ่ายก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองก็ร่วมประชุมกันเห็นว่าถ้าเราจอดรถชิดเกาะกลางเนี่ยก็จะสามารถลดความรุนแรงของการเกิดระเบิดขึ้นได้ครับ
กฎระเบียบนี้ถูกปรับใช้กับถนนสี่เลนและเฉพาะบางเลนและเฉพาะถนนบางเส้นที่มีคนพลุกพล่านเท่านั้น อย่างเช่นเส้นหน้าตลาดเก่าเส้นนี้ค่ะ อีกทั้งชาวบ้านที่ใช้ถนนเส้นนี้ยังร้องเรียนว่าการบังคับจอดรถริมเกาะกลางนั้นลดความเสี่ยงจากเหตุความไม่สงบก็จริง แต่กลับเป็นจุดเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนแห่งนี้ค่ะ
เวลาการขับรถเนี่ยของเราตอนนี้มันทำให้คนในพื้นที่อาจจะไม่สับสนนะคะแต่ว่าพอคนภายนอกเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ของบ้านเราเนี่ยทำให้ไม่รู้ในมาตรการของมาตรการนี้เลยว่าเป็นมาตรการอย่างไรและมีผลอย่างไรบ้างอยากให้ ทางภาครัฐนะคะเข้ามาช่วยหน่อยในในเรื่องนี้นะคะมีการจัดสรรที่ชัดเจนมีการออกกฎหมายป้ายประกาศอย่างชัดเจนนะคะ
นอกจากนี้ยังพบว่ามีรถยนต์จอดชิดซ้ายอยู่ริมฟุตบาท อาจเป็นเพราะกฎหมายบังคับใช้นี้ยังไม่เหมาะสมกับสภาพท้องถนนบ้านเมืองของเรา อาจจะต้องอาศัยระยะเวลาในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ขับขี่ หรืออาจจะต้องกลับมาทบทวนกฎข้อบังคับในเรื่องของการจอดรถอีกครั้ง เพื่อหาข้อสรุปร่วมกันกับชาวบ้านที่ใช้เส้นทางนี้
เมื่อมีการจอดรถชิดเกาะกลางถนนนะครับปัญหามันก็มีก็คือการจอดรถด้านซ้าย ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นประชาชนซึ่งอาจจะมาจอดซื้อสินค้าบ้างบริเวณนั้นนะครับแล้วก็ รถส่วนใหญ่ก็คือของผู้ประกอบการซึ่งอยู่ริมฝั่งถนนนะครับที่จะได้รับปัญหาซึ่ง เราก็ประชาสัมพันธ์ให้เขา ในกรณีที่ถ้ามีสินค้ามาขึ้นมาลงเนี่ยเราก็ให้เขา รีบนะครับรีบขนย้ายนะครับแล้วก็เคลื่อนย้ายรถไปจอดที่เกาะกลางนะครับเราก็ไม่ได้ เคร่งครัด คือบังคับใช้กฎหมายโดยเด็ดขาดอย่างเดียวนะครับแล้วก็ให้เขา มีการยืดหยุ่นนะครับในกรณีที่ว่ามีการจอดรับคนหรือว่าสิ่งของเราก็ยืดหยุ่นให้เขานะครับ
สำหรับคนในพื้นที่เองก็ต้องร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำตามกฎระเบียบที่ทางหน่วยงานได้วางแผนเอาไว้ หวังว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการปรับปรุงกฎระเบียบเพื่อป้องกันทั้งอุบัติเหตุและอุบัติภัยที่อาจจะเกิดขึ้น
สุดท้ายแล้วนะครับมันก็เป็นมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่จังหวัดและยะลานั่นเองนะครับเพื่อที่จะลดภาระงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องขับรถผ่านไปเส้นนั้นก็ทำตามอย่างที่เขาทำกันละกัน
ค่ะแต่ว่าจากข้อมูลที่เห็นในสกู๊ปนะคะ
อืม
ก็ยังมีจุดบกพร่องอยู่หลายเรื่องก็คิดว่าคงจะต้องช่วยกันเพื่อที่จะเร่งแก้ปัญหาเหล่านี้โดยเฉพาะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยะลานะคะเพราะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายหรือว่า โดยเฉพาะถ้ามีเหตุร้ายนะคะแล้วรถก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้รวดเร็วก็จะเป็นอันตรายอย่างคาดไม่ถึงจริงๆค่ะ